ดูบรรยากาศครับตอนเช้าเช้า สวัสดีพี่น้องตอนเช้าเด้อครับเด้อ ดูบรรยากาศ บริเวณถนนพหลโยธินนะครับ กับตลาดยิ่งเจริญ นะครับช่วงเช้าๆที่ตลาดยิ่งเจริญ ยิ่งเจริญสแควร์ ตอนเย็นจะเป็นตลาดนัดนะครับตอนนี้ เป็นตลาดนัด ศาลพระพรหมนะครับ ศาลพระพรหมตลาดยิ่งเจริญเรา นี่ที่คลองนะครับคลองที่ตลาดยิ่งเจริญ นะครับ ตอนเย็นจะเป็นตลาดนัดหมดนะครับเนี่ย แม่ค้าขายของเต็มเลยนะครับ เป็นซุ้ม ยาวไปนู่นแล้ว ริม ลานจอดก็ มีเหมือนกันนะตลาดนัดริมคลอง เป็นบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ นี่มาถึงแล้วยิ่งเจริญสแควร์ ตรงนี้ห้างก็ปิดอยู่นะครับ ห้างปิดอยู่ นั้นข้างล่างก็เริ่มมาเปิดนะครับ ร้านแม่ทองสุก ร้านทองนะครับ 2-3 ร้านนะครับเนี่ยร้านทอง ร้านยาก็มี2 ร้านนะ ร้านขายยา ร้านเจริญเภสัชได้กันร้านหมอยาสะพานใหม่ เปิดแต่เช้าเลยนะครับร้านมายา ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ ดูบรรยากาศตลาดยิ่งเจริญตอนเช้า
ลืมเลย เดี๋ยวมา
คนก็คึกคักนะครับ ตลาดเต็ม เต็มเลย แล้วตลาดของเรา จะมีต่างด้าวเยอะเหมือนกันนะครับที่ตลาดยิ่งเจริญ บรรยากาศนะครับ เช้าคึกคักหน่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ